ตอนนี้คือเขาจะไม่ดับหลังนี้แล้วนะคะเขาจะไปสกัดไม่ให้มันลามนะ ยังไม่มีคนเจ็บนะเอ็กเห็นแม่ย่าแรมแล้วเอ็กเห็นได้คุยกับแม่ย่าแรมแล้ว รถดับเพลิงอยู่ข้างหลังนะคะทุกคนไม่ใช่ว่ารถดับเพลิงไม่มานะรถดับเพลิงอยู่ข้างหลัง มันมีอยู่ข้างหลังอยู่ อันนี้ของหนองช้างนะคะทุกคน คำม่วงค่ะคำม่วงคำม่วงมาแล้วค่ะ นี่เรายังตอบไม่ได้เนาะ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือถามแล้วว่าน่าจะยังไม่มีเป็นอะไรเปิ้ลไม่สีหลังนะเปิ้ลพี่เข้าใจแบบว่าความรู้สึกแบบเออของคนที่สูญเสียนะอันนี้คือแบบ ดับเพลิงมาทุกหน่วยงาน พอมันหมดไปสองรอบแล้วมันมันลุกแรงมากก่อนหน้านี้น่ะ เออแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็มาซ่อมให้แล้วเพราะกลัวมันลามตามไฟเนาะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยได้ดูว่า จะเป็นยังไง
คือป่าเนี่ยนะมันสิยุดอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
จุดท่านี้แล้วเนาะทั้งหลังมันมีเฮินเพื่อจะบอกอาย
มันมีรถดับเพลิงอยู่ข้างหลัง
โอ้คือข้างหลังเราก็สกัดไว้เนาะอันที่ไม่ก็ ก็คงจะได้ทำไมไปเนาะมันควบคุมไม่ได้แต่ว่าเราจะสกัดไม่ให้ไปบ้านข้างเคียงตอนนี้คือสี่หลังสี่หลัง
เพราะอะไรนี้มันเป็นหลังมันน้ำมันมันเลยเอาเนี้ย
สี่หลัง ใช่หลังนี้เป็นร้านซ่อมรถ มีทุกอย่างของเยอะไง
มันเป็นของเสื้อเพลิงทั้งหมดนะ
คือสาเหตุถามว่าเกิดจากอะไรคือตอบไม่ได้นะคะว่าเป็นอะไรนะ ตอนนี้เขาเฮินผู้โด่งเด้อ สี่หลังเด้อเฮินสร้างดี เฮินไอแสงแล้วก็เฮินผู้โด่ง อันนี้คือหลังที่ตรงที่พี่ถ่ายอยู่ตรงนี้ก็คือหลังเก่านะคะหลังนี้มันจะไม่มีคนอยู่แต่มันเป็นบ้านไม้ตอนที่กำลังลุกอยู่ตอนนี้คือบ้านคุณครูดวง มันจะทำ คน เดี๋ยว
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online